สวัสดีครับ ชาว โรบูททุกท่านก็ทีนี้คุณกลับมากับรายการ Ice NEON และอยู่กับผมไมค์มาวันนี้เรามาเล่น Creature of Sonaria กัน เย้ <laughs> มาครับ เรามาเล่น Creature กันดีกว่า ก็ Creature ตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเล่นนะฮะไม่เสียเวลาเลยป่ะ จะพูดเลยว่าลืม Creature ตัวนี้ชื่อว่า oxytalis อ่านถูกใช่ไหม oxytalis เป็นสัตว์บก พืชกินเนื้อ อยู่ในคลาสระดับ ห้า นะฮะ เรามาดูค่าสถานะกันเลยดีกว่า ค่าสถานะค่าพลังชีวิต หนึ่งหมื่นสองร้อย หน่วย damage สามร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย stamina หกสิบ ระยะการเวลาเติบโต หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที น้ำหนัก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปอนด์ ความเร็วการเคลื่อนที่เดิน ยี่สิบหก วิ่ง สี่สิบเอ็ด passive ติดตัว บล็อกพิษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเลือดออก สี่ หน่วย บล็อก bleed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้องเหล็ก แล้วก็บล็อกการเผาไหม้ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ อ๋อ เป็นพืชนี่เอง บล็อกการบาดเจ็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill กดใช้งาน กองโคลน รังสี ล่องหน สู่พลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ้ย skill เยอะจังอะ เป็นตัว ที ห้าที่มีล่องหนด้วยเหรอ อย่างนี้โกงอะดิ ไป เดี๋ยวเราไม่เสียเวลา เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมเนี่ย ผมมีสิ่งที่น่าสนใจมาบอก ไปดูกันเลย เฮ้ย รู้เลยกันเปล่า ช่องพี่มี Super Thanks แล้วนะ นี่มันอยู่ด้านขวาของคลิปเนี่ย เห็นสัญลักษณ์คำว่าขอบคุณไหม นี่กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะ แบบสวัสดีพี่ไอรักนะ จุ๊บจุ๊บอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ใส่อีโมไปด้วย นี่ให้มันดูน่ารักมากขึ้นนะ แล้วก็เลือกเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ จะสี่สิบบาทหรือร้อยหนึ่งหรือจะหมื่นนึงเลยก็ได้นะ ไม่ว่า นี่ ขอบคุณสำหรับค่าขนมครับ ขอบคุณครับ <laughs> มีความสุข ก็สำหรับเจ้า oxytalis นี่ผมมี ผมจะพูดไงดีอะผมไปแอบเล่นมาสำหรับเจ้า oxytalis อะแบบไป raid ไป raid อะไรล่ะ ไปแอบเล่นของกิจกรรมของ อ่า เก็บไข่อีสเตอร์นี่ฮะ ไปแอบทำภารกิจมา แล้วเจ้า oxytalis ของผมเนี่ย มันดันกลายพันธุ์นะ นี่ให้ดู มันกลายพันธุ์นี่เป็นไง มันมี glimmer แล้วก็เป็นอะไรเนี่ยบีวิส อ่า มันกลายพันธุ์คุณสีมันเลยแบบเนี่ยสีผมไม่ได้แตกนะ มันเป็นลักษณะของการกลายพันธุ์บีวิส สีมันเลยจะออกแบบโทนแบบ cyberpunk หน่อยนะ โทนเขียว ชมพู น้ำเงิน อะไรพวกนี้ดำนะ สวยเลยฮะสำหรับเจ้า oxytalis เป็นไง ผมเพิ่งรู้นะเว้ยแบบว่า โอ้โห มันมีการกลายพันธุ์แบบอื่นด้วยนอกจากที่เป็น glimmer ซึ่งไอการกลายพันธุ์นี้ของผมนะคือผมได้มาจากการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอเจ้ากบวิเศษอะไอกบโอบโอบอะกบเขียวของผมอะเออ ผมเพิ่งรู้นะเว้ยแบบว่ามันสามารถทำให้เป็นบีวิสได้ เนื่องจากความสามารถของมันก็คือแบบว่าในอายุครบร้อยแล้วเนี่ย มันเพิ่มโอกาสการกลายพันธุ์เป็นบีวิส ซึ่ง ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ผมเพิ่งมารู้ตอนที่แบบว่า เอ้า ยี่นี่กูซื้อกบมาตั้งนานเป็นปี เพิ่ง เพิ่ง มันเพิ่ง <laughs> มันเพิ่งติดนะ โอ้ หล่อตั้งนานเลย โอเคนะสำหรับเจ้า oxytalis เนี่ย ก็คือเป็นพืช เราไม่ต้องกินน้ำนะฮะ แต่ เราจะกากมากในตอนกลางคืน เพราะมันจะลด status damage เราอัตราการฟื้นฟู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่ะ ฟื้นฟู stamina ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนเช้าเนี่ย เราจะได้ buff เพิ่มขึ้นนะ คือมันจะเก่งขึ้นในตอนเช้า เพราะฉะนั้น รอถึงตอนเช้าก่อนนะ <laughs> ก็ เออ ผมลืมพูดไปอย่างนึงก็คือแบบว่าช่องผมครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ยี่ ตบมือ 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 ยี่ ขอบคุณมากนะฮะ ที่สนับสนุนกันนะ สนับสนุนช่องที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ สนับสนุนผู้ชายคนนี้นะฮะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรมันกระโดดอะ มันเดินมันเห็นรอยเท้าผมไหมเนี่ย เชี่ย เราตามไป stalker โบเรลวอร์เดน ผมอยากกลับไปเล่นวอร์เดลวอร์เดนเนี่ยอีกนะเนี่ย จริงๆไอคลิปวอร์เดลวอร์เดนอะของผมอะไม่รู้เป็นอะไรอะ อยู่ดีมันก็ ไม่รู้อะมัน มันไม่แจ้งผู้ติดตามผมเลยลบไปนะฮะ แล้ว แล้วรู้สึกว่าไอคลิปวอร์เดลวอร์เดนที่ผมลงไปตอนนั้นอะ คลิปมันแตกฮะ คลิปมันแตกละเอียดอะ แบบแตกอะไรไม่รู้อะ เออ สงสัยมันเป็นโปรแกรมอ่ะนะครับ คลิปมันแตกไม่พอ มันไม่สามารถรันในแบบ โฟร์ เค ได้อะ เออ หนึ่งพันแปดสิบ พี อะไรแบบเนี้ย สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ พี นะฮะ รันไม่ได้นะฮะ ผมเลยลบไป นะฮะ คลิปมันแตก คลิป คลิปมันแตกอยู่ เลยกะว่าจะทำใหม่ ตัดใหม่นะฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่น มาเล่นอะไรล่ะ มาเล่น โบเรลวอร์เดนนะ <laughs> อย่ารีบพูดไปหน่อย นี่มันอะไรกันนี่ โคลาทอส โกดมันมีดาวด้วยวะ เฮ้ย โอเค การเจ้า การเจ้าอะไรล่ะ การที่เล่น oxytalis นี่ก็เป็นแบบว่าสิ่งที่แบบว่า สบายอย่างหนึ่งนะ คือแบบมันล่องหนได้อะ แล้วก็ทำตัวเป็น stalker อะ อ้าวเหี้ยหายไปเลยเหี้ย โอ้ยเดี๋ยวเหมือนเจ้าวอลเลวอลเล่นตอนนี้มันจะหวงถิ่นว่ะ เดี๋ยวเราไป เก็บซากเจ้าตัวนั้นดีกว่า งี้ งี้ เอานอนพอดีเลย อ้าว ไอ้เหี้ยมึงหายไปไหนวะ โอ้ไอ้เปลือกเอ้ย หายจ้อย หายจ้อยเลย โอเคอะผมย้ายพื้นที่ดีกว่า ถ้าเราเกาะติดเจ้าบอเดวอลเล่นไป มันก็จะไม่มี คอนเทนต์ไง ไปเดินหาคอนเทนต์ด้วยตัวเองดีกว่าโอ้ยเหี้ยหลุดจากการ wind walk โอเคเราหลุดมาจากการ wind walk มั่งนะฮะ ผู้ชมสีสันสดใสของผมนี่อุตส่าห์ได้มา โชว์คนหน่อยนะ โชว์คนหน่อย หายโต ดุมากไอ้พวกนี้มันดุมากดุร้ายมากๆเลย แสดงว่าเราเปิดเผยตัวไม่ได้นะ เราก็จะโดนแทะ เราเดินเข้าจุดเดือดของเราดีกว่าไอ้เหี้ยไม่มีใครแล้ววะ โอ้ยพอผมมาแม่งไปไหนกันหมดวะ เปรตเซย เหี้ยมันจิ้งจก ยี่จิ้งจกมีปีกปีนปีนขึ้นไปแล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรกูเดินมาตั้งนาน กลางวันโอ้เวลากลางวันเราจะได้พอเราโจมตีเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู stamina ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้ลด ได้เวลาเร่งตูด้วย ลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ดีเลยดี เออตอนนี้ผมอายุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ อยู่ในช่วง วัย สามสิบ แล้ว เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหรือ สิบสาม หรือ สามเปอร์เซ็นต์ วะ <laughs> โอเคเลย สองเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเอ็ด ละ เราจะตามติดชีวิต Kendyll ตัวนี้กันดีกว่า เป็น stalker Kendyll ไหน Kendyll ตัวนี้เขาทำอะไร อ๋อเขากำลังคุกโคลนนะฮะ คำเฟสคุกโคลนเหม็นๆอยู่ อืม ก็เดินไปปุ๊บอ่าจำได้ว่า Kendyll มันไม่สามารถมองตัว wind walk ได้นะ นี่กัดหญ้าไปหนึ่งที กัดหญ้าไปสองทีหรือเปล่าเออมี วิ่งเข้าในโพรงนะฮะ Kendyll ตัวนี้เขาน่าจะเล่นเป็นตัวเมียอุ๊ยตกใจหมดเลยอ๋อผมเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว ไม่ทราบว่า Kendyll ตัวนี้ เต็มวัยแล้วหรือเปล่าเอ่ย ดูเหมือนเขาจะจะหาพื้นที่เติบโตนะฮะ เป็นชื่ออะไรของมึงเนี่ย ชื่ออะไรอะ อะไรล่ะ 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 อืมคิดโดนไก่ ไก่โซเลียมึงดุจังวะไอเวน โอ้ โดนไก่ทีบเออไก่เหี้ยนี่จะไปไหนอย่าบอกว่าผมสู้ไก่ไม่ได้อะ โอ้ยเยี่ยมเดี๋ยวระเบิดด้วยกดมั่วแล้วกูกดมั่วแล้ว ไอ้ไก่เหี้ยนี่มึงมึงมึง อ้า อีมึงอีเก่งมากโบเก่งมากโบ มันรู้ว่าเราอยู่ตอนกลางคืนนะ ไอ้หมอนี่ มือปืนมีนาย
I'm a bird.
อ้าว ฉุนวะน้อง พี่ฉุนวะ โดนไข่ขี้ใส่หัวไม่พอ โดนนกอีก่อยอีแรงไอ้เหี้ยบินมาตอดอีก ไม่ได้บินมาตอดหรอวะบินมาแทะจนตายเลย เราต้องรีบไปตรงนั้นไปกินเนื้อเหม็นๆตรงนั้น ถึงรู้ว่ามันเป็นกับดัก ก็ไปอยู่ดี <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเขาก็สอบ อ้าวเหี้ยขึ้นมาอย่างนี้สัตว์ ตัวเขาก็สอกไอ้เหี้ยทำเป็นเก่งเจ๋งเออ บินมานะโว้ย ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูปะเนี่ย มันมาทำทรงเหมือนเห็นผมเลยวะ หลอน หลอนไปหมดแล้ว บินไปไอ้เหี้ยไอ้นกเหี้ยชูชู ชู อ้าวเหี้ยโดนสไปโนซอรัส กุยกูไอ้ตีตีอ้า อ้าอ้าเรียบร้อยเหี้ยสไปโนกุยกู แทะไม่กี่ทีเหี้ยแปลงร่างเป็นกระดูกเลย เหี้ยทำไมหน้าตามันแลดูร้ายจังวะไอ้เหี้ยสไปโนหายตัวไอ้สัตว์ เกมนี้มันจะหายตัวได้กี่ตัววะน้อง <laughs> ชอบจริงๆเลยเวลาตบเด็กตายเอ้ยเหี้ยมันเป็นความรู้สึกที่หาคำตอบไม่ได้อะมะให้คำเหตุผลไม่ได้แต่มันชอบอะเหตุผลไม่ต้องมีหรอกก็ชอบอะชอบพอแต่ไม่ขอเป็นเด็ก ที่โดนมึงตบด้วยไอ้เหี้ยเวน อุ้ย ค่าสถานะผมน่าจะเพิ่มขึ้น โอเค โอเคอ้าว อ้าว ไอ้งูนี่ แปลงร่างเป็นกระดูกไปซะแล้ว นี่อย่างวะ เอาไอ้ยี่นี่มองเห็นกูวะ ตัวมึงดำอีก ดำ นั้นผมขออนุญาตใช้สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ เอ่อ โทเก้น ตัวบางส่วนให้จับเจ้า โอ้แม่งไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ พวกมึงพวกมึง อืมอืมเคนกูเคนมากกูเคนมึงทำให้กูเป็นอย่างนี้มึงทำให้กูเคน <laughs> สุดท้ายผมก็ใช้โคเคนนี่นะ <laughs> เหี้ย ถือว่า เออดูเป็นการซื้อเวลาเนาะเออซื้อเวลาให้คนดูไม่ชอบหรอกใช่ไหมเวลาดูแบบเด็กค่อยๆโตเขาชอบดูเด็กแบบ ไล่แงบคนอะไรพวกนี้เลยไหมเออจัดให้เลย damage มันลดเราเท่าไหร่วะ สองร้อยเหรอ ตีไอหมาเบือกนี่จะตายวะ เหี้ยแม่งมาได้ยิน ลงไปเฉยเลย อุ้ยไอพวกตัวนั้น ไอพวกจิ้งเหลนน้อย เราไปแท้ไอพวกจิ้งเหลนน้อยดีกว่า โอ้โหเหี้ยตรงนั้นแม่งจิ้งเหลนกี่ตัววะเนี่ย ว้าว สาวกจิ้งเหลนหลากสี เหี้ย แก๊งจิ้งเหลนเอ้าเหี้ยแล้วพอกูเดินมาแม่งเดินไป มึงเห็นกูปะเนี่ย อันนี้มึงเห็นกูละ เหี้ยเพื่อนมึงเยอะเหรอ ฉุนวะน้องเพื่อนมันเยอะ ฉุนวะน้อง อ้าวเหี้ยลุมต่อเห็นกูนี่หว่า เพื่อนเยอะเฮ้ยเพื่อนเยอะ อ้อยโดนจิ้งเหลนตบอ้ายโดนแก๊งจิ้งเหลนตบ
ไอ้สัสขมับแม่ง
สวยพวกแก๊งนี่มันอยู่เยอะไม่ได้กูล่าไอ้พวกตัวที่มันแตกกลุ่มเลยแล้วกัน <laughs> เจ๋ อ้าวเหี้ยแม่ง เอาบินไปแล้วเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งจิ้งเหลนนั่นไอ้สัตว์ นี่ ไม่อยู่หน้าจอแล้วน้อง ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ถ้าใครแทะกูไอ้สัตว์ แทะกูบอไอ้สัตว์ ไอ้หนอนปรสิต ไอ้หนอนเหม็นๆมันจะไปใส่วะ โอ้ย ใครไม่นอนตรงนี้วะเหี้ยตัวเหี้ยอะไรนะอี เหี้ย มีความสุขเว้ยยี่ดิค่ะเด็กเว้ย ความสุขจริงๆ ไอ้เจ้ามึงกัดตูดกูไอ้สัตว์ ไม่เข้าไม่เข้าใครทั้งนั้นเออเข้าใครทั้งนั้น เอาเหี้ยกูโดนละ กูโดนละหายโต หายโต ตาย โดนเด็กกระโปงลุม เหี้ยอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วไอ้มังกรสาม เล็งผมวะ เอากูบอเอากูบอ มึงเอาขนาดนั้นเลยบอ อะ มึงจะไปใส่แล้ว เปิดมามึงก็จะเอากูเลยบอ หำหำถวกเอ้ยหำถวก มังกรสามหัวมึงต้องมีสามหำด้วยปะล่ะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้หลุดบ่อยนะฮะผม เอ่อค่อนข้างหมูเสียนิดนึงจริงๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมตัดแบบ แบบไอ้นี่มาผมอาจจะตัดแบบว่าข้ามฉากหลุดเลยวันนี้แต่จริงมันหลุดหลุดบ่อยมากนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในวันเสาร์ไงผมอ่านวันเสาร์กำลังจะใกล้เช้าแล้วเขาจะอัปเดตมา น่าจะมีปัญหาช่วงนี้เพราะเขากำลังจะอัปเดตนะเซิร์ฟเลยหลุดบ่อยนะฮะ เสียดายนะฮะเราไม่ค่อยฆ่าอะไรเลยไม่ได้ฆ่าไม่ค่อยฆ่าได้นะฮะคลิปนี้ เขาอยู่กันเป็นกลุ่มไงผมเป็นหมาป่าเดียวดาย <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำอะไร เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
หายตัว
เฮ้ยกูนึกว่าเหยื่อบินมานึกว่าติดกลับละ ไอ้มังกรเหม็นๆตัวนี้ ขอสักทีแต่ว่าขอสักทีแต่ว่า รอรอคอยด้วย เฮ้ย รอคอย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 ด้วย นอนอยู่เหรอ นอนอยู่บ่ เข้าทางกูละ คิดจะแม่งตอนกลางคืนนะดิ แต่แต่อะไรแต่โอเคโอเคดอกโอเคดอก อืม นอนฝันดีแล้ว ในตัวหนึ่งก็ยังดีวะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ